ใก่เงินน้องลูกปลาซะอ๋อ,ดอ,อ,โ,อโดยโดยโดยค่ะแป๊บนึงเพื่อนวะวาไปมาแล้วมาเาเทือนมาเตว่าเดินทางไกลบ่อเนาะเถื่อสีฮอดไปหน่อยยางหมดยางหมดอ,อ,อ่าบกคงแคี้ยวพวปันใดยางเย็กซิ่ง สบายดีพากันรอยังล oh ูก oh. ว ja ันนี้บองโฮมันยังคือได้พอแพ้ผู้ต้องอันแค่อ้าวน่าเจ้าบอสลาดเราเขาก็ต้องได้เลยบอสลาดข่อยคือได้คือจื่อเจ้าค่ะเจ้าอยากเอาเอ้าวขบจักข่อยยากเพิ่นให้อ้าวน่าเสียเงินแะไรเนาะเอาหมดแล้โอ้แสดงเจ้าสลาดกูข่อยไม่เนย สีบองบัดคูค้นบ่โจะพอเบลบนเดียวอืมแต่งบนบนมันถึอเองบ้องพัดสองแล้เป็นยังหลบเออตเอเดียวเฮาแบบว่าเห็นด่างงามแบบบรดี้ไซเนาะ ต้องบ้องหูบบดนี้นะเอาบัดเอาเอาไปมาหรือมีตั้งบัดบุมี่อันว่าหูบ้องเนาะย่านนั่งคือก็บอกพุ่นก็บอกพี่หักสิย่านเดียวนี่อย่าบอกแด้วว่ามานางถ่า่นมาเด้่สิเปลี่ยนใจเนาะแพงบ่ห้าสิบอ้ยทำบลระทำไะบ่บ่เจ็บหรอก แต่คั่นนั้นว่าอันแตนตอดก็ยังเจ็บพัวแม่นบ่อือน้องก็บอกจันดิฮะนี่ค่ะเพิ่นก็ยังบคือกันบ่ได้เจ็บพูนป้าเห็นยังบนีออป้าป้าเครื่องคณะลกมันยังยังเลาะตลาดบัดนี้มาเห็นสิงบดนี In sâu sống thôi thôi đi sống đi sơn săn sáng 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 แข่งแล้วคย <laughs> <laughs> ุยจะแข้งจะสามสามแต่ว่าเลาะชืช่อได้ตะกี้นะยังไม่ได้ข่าวห่านเดยบอข่าวห่านแบบนี้ได้ <c oughs> ดได <laughs> มันคือขอ่าวข่าวบางโนงคือกันอยู่บ่ก,กันเมืองหลวงเห็นเจ้านะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจยเย็นๆเด้อทั้งน้องๆพนอยากบ้องหู บองหูกันแป้นนึ่งประมาณหานาทีโหอาตัวเจ็นเย็นผู้นอกปลาย,ยังซื้อเกือบยู่วน้าเจ้าเคื่อสีขาแท่หลุอโอ้ให้เพื่อนหาให้ถ้าเจ้ามาไว้น,น่านะคู่เท่าไรเลยเสนาสามคู่ได้เสนก็ได้บอ่อไม่ค่างามซ่นใจดีเด้ไม่ค่าใจดี ซื้อมุสเซ่ขายแพงซื้อมาแดงขายถือเพิ่นวะ <laughs> จะมักตัวได้ค่ะ<ห>มักตัวนั่น,นอ่าซีรัมบ่มีบ่โอ้บ่มีแสดงว่าเพิ่นบ่ได้เงินน้องลูกปลาสักโอ้โดยโดยโดยค่ะแป๊บนึงเพิ่นวะ คนนี้คือข้าเครื่อคือหลุดร้อนเนาะถ้าเจ้าพี่เจ้าเขาแล้วเขาว่าแม่เจ้าบุกหมาหันไปดับมือเลยโดยโดยโดยอ้อหมาซุกเอิญเนาะไปเมื่อคือการแท้ไหมครัขากับซีเมื่อคือการเมื่อเมื่อบ้านเฮาพุ่งแล้วบ้านพุ่งงั้น ngày, em đi điều gần nanny à. à đi lộp đâh để lại kẹp thôi ơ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  กำลังแยงมากกับจุดจ่าดยแล้วเอ้ยพึ่ว่าวันเหาะกันพี่น้องไปทางเขาบัดว่าคิดว่าพิ่งนั้นโอ้ยโด้ยหายใจมวได้ผลชิรยลบปุ๊บเทาเลยก็พี่สิตีเอา tì gần nhám bạn này những cái mối xương em quái không xe nào sao bà đây này hả lột lốp thăng thải vừa xì mau รถเจ้าบัวสีขาวโดูดูอ่าโอเคซะเนาะทางข้าวกระซมคนขึ้นรถใส้รถจเจ้าคขาโอ้รถจะออกแล้วนี่เนาะโดูดูดูอ่ะมาชมงน้องปลาเพื่อนพี่น้องเลยเนาะขึ้นรถขึ้นนางได้หรือเด้อโดยอ่ะสบายดีปะลุก่อนโดยเดินทางปลอดภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องคือ พ่อกันตอนเลือกๆพี่น้องเลยป้าตอนนี้ก็เอาพาป้าสุเพิ่นมาหาหมอรอ,อบเลิกเนื่องจากว่ามาแต่โมกตะหานมาหอดเฮือนเกิดเหตุบราคาดคิดพี่น้องเลยพญาย่ขึ้นอีจจกก็เลยอ่าปวจใจคนเสิเหตุก็พากันมา,มาห้องหมอคือเก่าพี่น้องเลยโอ้มากับอ่าเม่นูมินตาเพิ่น ดโดยประกันนังเผาเิ่นอยู่น่แหดะพี่น้องเลยเนาะอยู่ที่คลินิกปรับสร้างหาวศุขผนการนอนวันนี้บริการกับพี่น้องเอ้ยเนาะนอนหงหมอจะเพิ่นสัญหกาการเมื่อใดเป่นว่าอาการกันนักสมควรเป็นไข้เลือดออกว่า,วาสัตว์ตอนนี้ให้เพิ่นดีนอนก่อนพี่น้องเลย ต้องรอติดตามอาการต่อๆไปว่าไขรลดหรือวาโาทงน้ำเกลือกะทงที่สามที่สี่ก็กำลังหอยรอถาอ,อ่าอ้ไป่น่อยเนาะพี่เด็กกลับมาหลากคนยู่าะวาเกียว,วสิบโบไดนอนทางเขาก็ได้ ว่าสิไปว่ามากะ,ะบริถิยังมาบ่าสิมาก,กวยแล้วก็บ,บ่าสิเมื่อสินะพอมหาหอดอ่ะมือหมอแล้วบอคือคิดไปหน่อยเพิ่นตรวจเจอเพิ่นว่าเป็นไขเ่เดือดออกหรือว่าไข่มาได้เดียไข่ย,ยุ่งโอ้โหเกดนี่กระเด็นพี่น้องเนาะไ,ไอ,นอ,อคนไข่กำลังนอน เพิ่นหากะสซยาให้พอ,อพอได้นอนได้ไ้สันใช่เดี๋ยวเพิ่นจะมากวดอีกทีหนึ่งว่าไขาล่ลดหรืโอบอพี่น้อยเป็นกำลังเรื่องใจทางบอลสูงในเดอ้อพี่น้อยเนาะอ่า,อาไปตวรวจยุมมกกะไปว่าไปมาแล้วมาเทือนหรตอว่าเดินทางไกลบ่เนะาะ thế sẽ hót bị nó nhang một nhang với <laughs> à bọc khung kheo bọc bàn đài <laughs> nhang yếm xiu yếm này bạn cái <laughs> đây khi đốt lông lâm bạc cái bạn khi mà hót hơn là bạn cày nó thang hao lên thang một cái sum à cày cuôn nhưng đi thì vào không mà bà มาปลุกเพิ่นเพิ่นยังดุเนาะตัวราะว่าตอนนี้มันก็เลิกแล้วปกตินี่เคนิกบางบอนเพิ่นกับบลูกได้พี่น้อยเพราะว่ามันเด็กแล้วเลยนอนเลี่ยเนาะแต่นี่ก็ยังดีเพิ่นยังดุงนนนงดงดงห้เฮงกลับมาจากงานทาง หมกาหาบรบอยไดมอลลลดไปเลยแต่มาบัดไข่ขึ้นสูงบันเสียงกสิเบาในน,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 นนิดหนึ่งเด้อนปวาร์ตัวนี้อยู่คลินิกบรอยากรบกวนคนไข้หลายๆคนทุกคนเลยพอ โอเคเนาะไปพี่น้องเอยทางสี้ยวแก้วก็สิได้ขอจบคลิปเงเพีงเท่านี้เด้อเนาะขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาชมส่งเสเกแค่ตืนจนบ่จบแล้วก็ขอคําโฆษณาเด้อเนาะเป็นกําลังแรงใจให้ทางวัสุขุนโดยนอนกําลังดีนอนพี่น้องเนาะไปว่าอาการนี่ก็ไวัวพี่น้อยอ่ามานั่งรถมาแต่มุกนีว่าเจ็บก็บ่แห้งปานใดนะ บัดพอมาโอดเฮือนมาถึงบ้านหัวนี่เจ็บเพื่อมาหัวสิแตกนี่พัสสันฮะปกติแต่ก่อนเขาก็เคยไปตรวจอยู่แต่เพื่อนว่าบอพอว่าสั่นเนาะบอพ่อไขเดินออกหรือว่าไขยุงวันนี้มาหรือว่ามันไขหลายมือแล้วบ่นเนาะเพป็นไขมาก็เลยหาหัวมือเลยเอากไ็ไปหาหมออยู่แต่หมอบนเอวบ่มีวันมา อะมื้อนี้มันขึ้นแหงมากก็เลยพอทุกคนเลยอืมอะโลยเนาะสันทางสิเกลก็สิได้โก็โตจบคลิปตรงเพลงตันี้ทุกคนเลยก็อพอกันในคลิปต่อไปเด้อโดยสําหรับคลิปนี้ก็ก็คําว่าสบายดี